สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องแปลกๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็พอดีว่าเมื่อช่วงปีใหม่เนี่ย ผมก็ได้มาช่วยพ่อขนฟางนะครับ ก่อนปีใหม่ผมก็มาช่วยพ่อขนฟาง3วัน แล้วก็ ช่วงนั้นก็ ทำได้แค่วันละรอบ2รอบครับ ไม่ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นนะครับ ก็เพราะว่าผมก็มีธุระเป็นของตัวเองเหมือนกันก็เลยสละเวลามาช่วยพ่อได้แค่วันละรอบนะครับ ก็ขนฟางตรงนี้ครับ ใช้เวลาขน3วันก็เสร็จนะครับ ได้ฟางทั้งหมดประมาณ360ก้อนนะครับ คือผมมาช่วย3วันแต่ว่าก่อนหน้านั้นพ่อก็ไปขนเองหลายวันเหมือนกันนะครับ เพราะว่ารถพ่อเนี่ยใส่ได้ครั้งละ20กว่าก้อนนะครับ ก็ค่อนข้างจะช้า ทีนี้ก็ มีที่อยู่ที่หนึ่งนะครับ อยู่ห่างจากหมู่บ้านนี้ประมาณ2กิโลก็จะเป็นที่เช่านะครับ กะว่าขนฟางตรงนี้เสร็จแล้วก็จะ จ้างรถไปอัดฟางอีกที่หนึ่ง ที่ว่าอยู่นอกหมู่บ้านนะครับ ห่างไป2กิโล พอไปถึงปรากฏว่า ฟางหายครับ คือที่อื่นเขามีข่าวว่า ข้าวเปลือกหายอะไรหายเงี้ย แถวบ้านผมนี่ฟางหายครับ <laughs> ได้ยินแม่เล่าให้ฟังตอนแรกก็ ไม่รู้จะฮาหรือว่าเสียใจดีครับ ว่า มันค่อนข้างแปลกครับ เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีใครเขาขโมยฟางกันนะครับ เพิ่งเจอปีนี้ปีแรก เหตุผลส่วนหนึ่งผมมองว่าเป็นที่ปีนี้น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมแม้กระทั่งตอนเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ฝนก็ยังตกทำให้ฟางข้าวเสียหายกันเยอะทีเนี้ย ประเด็นก็อยู่ที่ว่าแถวบ้านผมเนี่ยคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันเยอะมากครับ แล้วก็หาฟางกันไม่ได้ มันจึงเกิดเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้ครับ ขโมยฟาง ก็ไม่เข้าใจนะครับว่า ทำไปทำไมแบบนี้เพราะว่า ถ้ามีคนไปเห็นหรือว่าถ้าจับได้เนี่ย เอาเรื่องเอาราวกันจริงมันก็ไม่คุ้มนะครับ ไปถึงก็มีแต่ร่องรอยของ รถติดหล่มนะครับ เพราะว่า เหตุผลส่วนหนึ่งที่ยังไม่ไปอัดฟางเพราะว่าน้ำยังเยอะอยู่ครับ น้ำยังเยอะเพราะว่ารถลงเนี่ยรถอัดฟางลงเนี่ยติดหล่มแล้วเสียเวลาเขามันก็ไม่คุ้มนะครับ ก็เลยรอ กะว่าหลังปีใหม่ ค่อยไปอัดฟาง บวกกับเอาเวลาส่วนหนึ่งเนี่ยมาขนฟาง ของนาตัวเองให้เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟางข้าวของนาตัวเองนะครับ ที่ผมมาช่วยก่อนปีใหม่นะครับ พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดนะครับ เรื่องแบบนี้ ว่า เข้าใจแหละว่าฟางข้าวหายากแล้วก็ราคาแพงแต่ว่า คุณมา เดินขโมยฟางข้าวของชาวบ้านนะว่ากว่าจะได้ฟางข้าวมาก็คือเขาต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยเพื่อที่จะให้ข้าวสวยแล้วก็ ต้นข้าว ลำต้นสมบูรณ์นะครับเพื่อที่จะได้ฟางเยอะๆประมาณนี้นะครับแต่ว่า คุณมาขโมย ของชาวบ้านอย่างเงี้ย ถ้าจับได้ก็ไม่คุ้มหรอกครับ อันนี้เป็นฟางของ พ่อทั้งหมดนะครับ360กว่าก้อน จำนวนนี่ไม่แน่นอนครับแต่ว่าประมาณ360นี่แหละ ก็โอเคครับก็คลิปนี้ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ <laughs> ว่า มีที่ไหนเจอแบบเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้บ้างก็ ทักทายหรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับแถวบ้านผมนี่ <laughs> เพิ่งเจอปีนี้ปีแรกนะครับที่ว่ามีโจรขโมยฟางครับ สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม